สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมบิวเซลอีซูซุนะครับ สาขาแกลง อ่าวันนี้เรามาพามาดูรถที่เตรียมส่งมอบกันนี่มากมาย อ่าของลูกค้าผมเองทุกคัน เดี๋ยวนี้มาไล่ดู อันนี้จะเป็นของคุณนิชาพานนะครับ เป็น Space Cab หนึ่งจุดเก้า Z ตัว Z ตัว cab ตัวเตี้ยสวย เดิมๆมาคันถัดไปจะเป็นของคุณการศักดิ์ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ อ่าอันนี้พร้อมแม็กจัดทรงให้หล่อๆเลย ดูนี่สวยงาม มาทางนี้ Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส ของคุณกัญญาพัฒน์ สวย ต่อมาคันถัด Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เอส นี่ของคุณนิรัตน์นะครับ ดาวแค่หมื่นกว่าพนักงานโรงงาน มาคันถัดไป Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เอส เหมือนกันสีบอล อันนี้ใส่แม็กไลน์ เอส อี ของคุณกนก คันนี้รับรถพรุ่งนี้ คันนี้ก็รับรถพรุ่งนี้เหมือนกันคุณนิติศักดิ์ สปาร์ค สามจุดศูนย์ คันนี้รอนานหน่อยตอนเดียว รถมาแล้วนะครับ มาที่ X Series คุณยุวดี สี่ประตูออโต้นะครับ X Series คันนี้จะรับรถต้นเดือนกรกฎาคมแล้วมาคันสุดท้าย สี่ประตู S อันนี้เดี๋ยวไปใส่แม็กครับ ของคุณธีรพัฒน์ เดี๋ยวจะเอาไปแต่ง เดี๋ยวรอชมได้ เป็นไงครับเก้าคัน จริงๆมีคันนึงนะครับลืมเอากุญแจมา มีคันนี้หล่อ ของคุณรัชพล รถผมเอง ถ้าไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจด้วยนะครับ